สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงการเลือกใช้ปลั๊กพ่วง หรือที่หลายท่านอาจเรียกกันว่ารางปลั๊กไฟสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง เช่น ในตลาดนัดหรือในกิจกรรมตั้งแคมป์ และสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาปลั๊กพ่วงไว้ใช้งานครับ พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือกดดูในตะกร้า มุมล่างซ้ายมือใต้คลิปนี้ครับ หัวข้อที่ 1 ความยาวของสายไฟสำหรับการใช้งานในตลาดนัด ควรเลือกปลั๊กพ่วงที่มีความยาวของสายไฟประมาณ 5-10 เมตร เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อกับแหล่งจ่ายไฟได้โดยไม่ต้องต่อพ่วงหลายชั้นสำหรับการตั้งแคมป์เนื่องจากมักจะอยู่ห่างจากจุดจ่ายไฟมากกว่าปกติ ควรเลือกสายไฟที่มีความยาวระหว่าง 10-20 เมตร เพื่อความสะดวกในการใช้งาน หัวข้อที่ 2 จำนวนและประเภทของเต้ารับ ก่อนเลือกปลั๊กพ่วง ควรพิจารณาจำนวนอุปกรณ์ที่ต้องใช้งานพร้อมกัน เช่น พัดลม ไฟส่องสว่าง หรือที่ชาร์จโทรศัพท์ หัวข้อที่ 3 ระบบความปลอดภัย ควรเลือกปลั๊กพ่วงที่มีระบบป้องกันกระแสเกิน เช่น ฟิวส์หรือเบรกเกอร์ในตัว หากเกิดกระแสไฟเกิน หรือมีการลัดวงจร ระบบจะตัดไฟโดยอัตโนมัติ ช่วยป้องกันไม่ให้อุปกรณ์เกิดความเสียหาย และลดความเสี่ยงในการเกิดอัคคีภัย หัวข้อที่ 4 คุณภาพของสายไฟและวัสดุ สายไฟควรเป็นทองแดงแท้ และมีฉนวนหุ้มหนาแน่น ทนทานต่อความร้อน ความชื้น และการถูกเหยียบย่ำ ปลั๊กพ่วงสำหรับใช้งานกลางแจ้ง ควรผลิตจากวัสดุที่ไม่ลามไฟ ทนแรงกระแทก หัวข้อที่ 5 มาตรฐานและกำลังไฟที่รองรับ ปลั๊กพ่วงที่ดีควรได้รับการรองรับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือมอก.เพื่อความมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัย ขณะเดียวกันควรตรวจสอบว่าปลั๊กพ่วงสามารถรองรับกำลังไฟรวมของอุปกรณ์ที่ใช้งานพร้อมกันได้ การเลือกปลั๊กพ่วงไม่ใช่เพียงเรื่องของความสะดวกในการใช้งาน แต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตประจำวันโดยตรง การเลือกใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน มีคุณสมบัติเหมาะสมกับลักษณะการใช้งาน จะช่วยให้การทำงานหรือกิจกรรมกลางแจ้งของท่าน เป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย